ลดน้ำหนัก สิบ กิโลภายใน สอง เดือนวันที่ สิบสาม วันนี้ผู้เข้างานบ่ายสองมื้อแรกจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นแล้วก็ซุกี้แห้ง ผู้ให้เขาผัดแยกน้ำจิ้มมานะ แล้วผู้ก็มาใส่น้ำจิ้มคีโตเอง จะบอกว่ามื้อนี้อิ่มมาก แล้วบ่ายสองก็มาทำงานแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ก็กำลังจะซื้อน้ำไปกิน ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะซื้อมัทฉะดีไหมเพราะว่าง่วงมาก เมื่อคืนดูซีรีส์จนถึงตีหนึ่ง สุดท้ายก็ซื้ออยู่ดีจ้ะ ไม่รู้ว่าคิดไปเองไหมรู้สึกว่ามัทฉะมันจืดๆลง มันไม่เข้มข้น มันไม่กินยากเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะทั้งๆที่ไม่ได้กินนานมากหรือว่าเขาลดปริมาณมัทฉะลง อันนี้ก็คือกำลังคิดอยู่ แต่ก็ดีแล้วแหละเพราะกินได้สบายๆเลย ไม่ว่าจะตอนเช้าหรือตอนเย็นปั๊มนี้ก็บรรยากาศดีทั้งสองช่วงเวลาเลย คือเป็นมุมถ่ายรูปได้หมดเลยอะว้ายลูกค้ามารีบวิ่งก่อนค่ะ และแล้วก็ถึงเวลาที่รอยคอรอคอย เมื่อเช้ากินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นใช่ไหมตอนเย็นกินเกาเหลาหมูตุ๋นค่ะ แล้วร้านเดียวกันด้วยนะ คือชอบร้านนี้มากเขาให้หมูตุ๋นเยอะมาก มันน้อยเนื้อหมูเยอะแล้วก็เนื้อนุ่มด้วย ผู้จะใส่แค่พริกกับน้ำส้มสายชูนะ นี่น่ากินเปล่า โปรตีนน่าจะถึงแล้วแหละวันนี้ แล้วก็ซื้อกราโนล่าบาร์มาด้วย สามอัน ยี่สิบ บาทเอง กินไปด้วยแล้วก็ดูซีรีส์ไปด้วย กินเสร็จก็มากินกราโนล่าบาร์ต่อ วันนี้ผู้อยากกินขนมปังมาก เดินไปเซเว่นคือต้องอดใจมากๆ ก็เลยหาอะไรทดแทนขนมปัง เห็นอันนี้มีโปรโมชั่นพอดีก็เลยเอาอันนี้มาแทนละกัน จะบอกว่าอร่อยมากเดี๋ยวจะไปซื้อมาตุน แล้วน้ำตาลแค่ สาม กรัมเอง แต่กินไปกินมาก็รู้สึกว่ามันแอบหวานไปนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะคงไม่กระตุ้นอินซูลินขนาดนั้นหรอก โอเคจบละ บ๊ายบาย